สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนครับพี่น้องครับผมลุงทัศน์ครับวันนี้มาพบพี่น้องของเรา เจอกันในช่วงเลขเพื่อนบ้านครับลาวพัฒนาครับมาครับผมพาฟังคำเตือนแล้วรับชมเลยดีกว่าพี่น้องครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้ครับคลิปวิดีโอที่กำลังนำเสนอต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลและช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงทัศน์พี่น้องครับอาผมจะใช้ด้วยกันสี่สูตรนะ จะมีด้วยกันสี่สูตร สูตรนี้จะเป็นเลขสิบบน อันนี้จะเป็นเด่น อันนี้จะเป็นวิ่งสองตัว ผมพาคำนวณจากงวดที่ออกสามเจ็ดกับสองห้ากันแล้วกันมาดูที่หลักสิบก่อนครับผมให้ใช้แสนบวกหลักสิบบนคือหกบวกสองได้แปด แปดมาบวกสองจะได้ศูนย์ บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกหนึ่งได้สามบวกสองได้ห้า จะมีด้วยกันห้าตัวนะครับสำหรับหลักสิบพี่น้องครับ มาดูต่อไปครับซึ่งเป็นเลขเด่นแสนบวกพันครับแสนบวกหกบวกเจ็ดได้สามเราจะได้ที่สามสี่ห้าหก ชุดที่สองแสนบวกหน่วยบนหกบวกห้าได้หนึ่งหนึ่งบวกเก้าได้ ศูนย์หนึ่ง สองสามส่วนวิ่งสองตัวที่จะเอามาตัดสำหรับสูตรนี้ผมให้ใช้หมื่นบวกร้อยหมื่นบวกสี่บวก สี่บวกเจ็ดได้ หนึ่งนะครับหนึ่งก็จะได้ หนึ่งและสองอ่ะ สองคู่ชุดนี้ตัดกันก่อนครับอันดับแรก ถ้าตัดกัน สามสี่ห้าหก ซึ่งมาชนสูตรนี้ไม่มีเลยนะครับเท่ากับว่าเราจะใช้สองสูตรนี้ชนกัน ในเมื่อสองสูตรนี้ชนกันแล้ว อันนี้เป็นเลขปักหลักสิบ ชนกันเรามาดูในนี้หลักสิบไปติดตัวไหนหลักสิบจะไม่ติดที่ ห้า ถ้าสูตรนี้มาที่ห้าในหลักสิบกับสามส่วนสูตรนี้มาติดที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามตัว ส่วนตัวชี้วัดพี่น้องครับ เท่ากับหนึ่งกับสองจะเด่นที่สุดเรามาดูหนึ่งกับสองสำหรับสองสูตรนี้ จะมาชนที่หลักสิบครับเราจะได้หนึ่งกับสองเป็นหลักสิบในงวดต่อไปถ้าได้หนึ่งกับสองมาครับ เราจะเอามาชนสูตรนี้ ซึ่งไม่มีหนึ่งกับสองเราจะได้หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก สอง สาม สอง สี่ สอง ห้า สอง หก เล็กจะมาเข้าที่สอง หก อ่ะเราเด่นที่สองกับหนึ่งตัวนี้ จะมาชนที่สอง หกตัวนี้ มาดูงวดต่อมาครับแสนบวกหลักสิบบนห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่งบวกหนึ่งได้สองบวกสองได้สี่นี้ปักหลักสิบ แสนบวกพันจะเป็นห้าบวกหนึ่งได้หก ซึ่งจะได้หกได้เจ็ดได้แปดได้เก้า แสนบวกหลักหน่วยบนห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองได้สาม วิ่งสองตัวมาตัดครับหมื่นบวก ร้อย สี่บวก สี่บวกสองเป็นหก เราจะได้ที่หกและเจ็ดสำหรับตัวที่จะมาตัด มาดูสองสูตรและสามสูตรนี้ ตัวไหนติดหลักสิบเราจะโยนมาที่หลักสิบในนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามนี้ติดในหลักสิบศูนย์ หนึ่ง สอง หกกับเก้านี้มีเก้าตัวเดียวถ้าจะมา แล้วถ้าเอาสูตรนี้มาพี่น้องครับมาตัดเราจะเน้นที่หกกับเจ็ดทันที ในเมื่อหกกับเจ็ดมา ฝั่งนี้ไม่มีหกกับเจ็ดตัวนี้ก็จะเหลือหนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง สอง สามตัวนี้ครับซึ่งมาชนสูตรนี้ เราจะได้อยู่สามตัวคือหนึ่ง หก สอง หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก และศูนย์ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ดจะได้อยู่หกหางจะถูกที่สอง หกตัวนี้ อันนี้จะถูกที่ โอเคครับ งวดนี้ก็จะถูกที่สอง หก อันนี้ก็ถูกสอง หก มาดูงวดต่อไปครับ ซึ่งหลักสิบแสนบวกหลักสิบบนห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสองเป็นเก้า อันนี้ก็เป็นเก้าเหมือนกัน ผมนึกว่าผมเขียนผิด เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์บวกหนึ่งเป็นหนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองบวกสองเป็นสี่จะมีด้วยกันห้าตัว สำหรับหลักสิบ แสนบวกพันครับ เท่ากับห้าบวกหนึ่งเป็นหก เราจะได้ที่หกที่เจ็ดที่แปดและที่เก้า แสนบวกหน่วยห้าบวกหกได้หนึ่ง หนึ่งบวกเก้าจะได้ศูนย์ได้หนึ่งได้สองได้สาม ส่วนวิ่งหมื่นบวกหลักร้อยบน หมื่นบวกหลักร้อยสี่บวกสองได้หกเท่ากับเราได้วิ่งหกกับเจ็ดอีกงวดนี้ ตัดเลยครับอันดับที่หนึ่ง สองสูตรนี้ซึ่งไม่ตัดกันไม่ได้จับชนกันอย่างเดียวและถ้าสูตรนี้มาจะมาชนที่หกกับเจ็ดอีกแล้ว แล้วสูตรนี้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามจะมาชนที่หลักสิบเท่ากับว่าเราจะยืนที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมาชนหกกับเจ็ด ก็จะมาเข้าที่สอง หกและสอง เจ็ดจะถูกที่สอง หกครับ เราจะเข้าที่สอง หกอีกงวดนี้ ต่อเลยครับพาคำนวณงวดวันที่ ที่ออกสองเก้ากับสองหก แสนบวกสิบบนครับแสน สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นหนึ่ง บวกหนึ่งเป็นสองบวกหนึ่งเป็นสามบวกหนึ่งเป็นสี่บวกสองเป็นหก แสนพัน เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าศูนย์หนึ่งสอง แสนบวกหลักร้อยครับเจ็ดบวกสองได้เก้า ขออภัยครับหมื่นบวกร้อยครับ หมื่นบวกร้อยศูนย์บวกเก้าได้เก้า ได้ ขออภัยครับผมใช้สูตรนี้ผมจะโดดและแสนบวกหน่วยบนครับถูกแล้ว เจ็ดบวกหกได้สาม สามบวกเก้าได้สอง บวกหนึ่งได้สามบวกหนึ่งได้สี่บวกหนึ่งได้ห้า หมื่นบวกร้อยหมื่น เป็นศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์นี้คือตัวที่จะมาตัด สองสูตรนี้ถ้ามองในสูตรนี้จะมาติดที่สูตรนี้คือเก้ากับศูนย์ที่ชนกันได้ สำหรับสองสูตรนี้ชนที่เก้ากับศูนย์ส่วนสูตรนี้ไม่ชนเก้ากับศูนย์แต่จะมาชนที่ หลักสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก จะเหลือสอง สาม สี่ซึ่งจะอยู่ในหลักสิบ เมื่อมาจับชนเอาสอง สาม สี่ หกมาชน สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า สอง เก้า สอง ศูนย์ ขออภัยครับ จะมาชนที่สอง สาม สี่ ศูนย์นี้เราจะได้สอง เก้า สอง ศูนย์ สาม เก้า สาม ศูนย์ สี่ เก้า สี่ ศูนย์และมันจะมาออกสอง ศูนย์ เราจะถูกสอง ศูนย์ในงวดนี้ครับนี้คือในหลักสิบเอามาชนเก้ากับศูนย์นี้มันน่าจะอยู่ในหลักหน่วยเพราะมันไม่ติดหลักสิบประมาณนี้ครับแล้วเรามาดูงวดสุดท้ายพี่น้องครับ จากงวดที่ออกสาม สามและสอง ศูนย์ แสนบวกหลักสิบบนแสนคือศูนย์ สิบบนคือสองบวกกันได้สองบวกสองจะได้สี่อย่างนี้จะอยู่ในหลักสิบ สี่ บวกหนึ่งเป็นห้าบวกหนึ่งเป็นหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดบวกสองเป็นเก้า ถ้ามันเดินจะอยู่ในหลักสิบ และแสนบวกหลักพันครับแสนบวกศูนย์บวกสามได้สาม เราจะได้ที่สาม สี่ ห้า หก แสนบวกหลักหน่วยครับ ศูนย์บวกศูนย์จะได้ศูนย์ จะได้เก้าศูนย์หนึ่ง สอง แล้วทีนี้ตัวที่จะมาตัดวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวหมื่นบวกร้อยครับ จะเป็นเก้าบวกศูนย์ได้เก้า และเอาเก้าไปบวกศูนย์จะได้เก้าและศูนย์ มาครับพี่น้องครับเมื่อเรามาตัดแบบนี้ สูตรที่ชนกันได้เก้ากับศูนย์คือสูตรนี้ครับ เก้ากับศูนย์นี่ได้อยู่นี้ แล้วตัวที่ไม่มีเก้ากับศูนย์ สาม สี่ ห้า หกเราจะเหลือแค่สี่ ห้า หกซึ่งจะอยู่ในหลักสิบชนกันที่สูตรนี้เพราะฉะนั้นตัวเลขในงวดวันที่ ต่อจากสาม สอง สาม สาม สอง ศูนย์แล้วก็จะเป็นงวดนี้ มาครับผมจะจับคู่ชุดเลยนะเราจะได้ที่สี่เก้าตัวแรกคือสี่เก้า ชนตัวนี้ชนเก้ากับศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่เก้า ห้าเก้า หกเก้า สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้า แล้วก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่เก้า ห้าเก้า แล้วก็จะเป็นสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ ห้าศูนย์ หกศูนย์ถูกแล้วครับ นี่ จะได้อยู่หกแถวนี้ครับถ้าสูตรหลักสิบเราเดินและสองสูตรนี้ มันชนกันที่เก้ากับศูนย์สูตรนี้ไม่ชนใครแต่จะมาชนที่หลักสิบคือสี่ห้าหกเอาสี่ห้าหกมาวิ่งชนศูนย์กับเก้า แล้วหลักร้อยของเราพี่น้องครับ ถ้าในนี้ผมจะจับเป็นคู่ชุดสามตัวบนแล้วนะทีนี้ หลักร้อยผมจะใช้เจ็ดกับแปด ตัวที่ได้ก็คือเจ็ด สี่เก้า แปด สี่เก้า และเจ็ด ห้าเก้า แปดห้า เก้า เจ็ดหกเก้า แปดหกเก้า และเจ็ดสี่ศูนย์ แปดสี่ศูนย์ เจ็ด ห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ เจ็ดหกศูนย์ แปดหกศูนย์ นี่คือตัวเด่นของเราแล้วทีนี้ตัวที่จะตัดพี่น้องครับผมจะตัดให้มันเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้มาดูครับ มาต่อพี่น้องครับ ผมตัวที่จะฝากไว้ ตัวหนึ่งที่มันมีในเลขเด่นแต่สูตรนี้มันมันไม่มา ก็คือชุด หกหนึ่งนะพี่น้องนะผมจะฝากไว้อีกตัวหนึ่งคือหกหนึ่งครับ และเจ็ดหนึ่ง หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ศูนย์หนึ่งอ่ะ เท่ากับจะมีด้วยกันอยู่ สามหกเก้าหาง เก้าหางถ้าชุดสามตัวแปดกับเจ็ดผมจะเลือกที่ เดี๋ยวนะครับ วิ่งรูดที่ล่างนะครับวิ่งรูดล่าง วิ่งบวกรูด เจ็ด และแปด อ่ะโดยเฉพาะแปดตัวนี้น่าสนใจมากวันนี้ วิ่งรูดล่างเจ็ดกับแปด เป็นที่มาที่ไปของหลักร้อย ตัวสอดแทรกถ้าจะมาหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งนะครับพี่น้องครับหกหนึ่งกับเจ็ดหนึ่งเท่านั้นเอาเจ็ดหกหนึ่ง เจ็ดเจ็ดหนึ่งและแปดหกหนึ่ง แล้วก็แปดเจ็ดหนึ่งใส่ด้วยอ่ะเผื่อขาดเผื่อเหลือตัวที่สอดแทรกที่จะมาได้หกหนึ่งเจ็ดหนึ่ง บนที่จะให้วิ่ง ผมจะให้วิ่งหกนะครับบน หก สองสูตรนี้ ห้ากับหกนี้เป็นตัววิ่งบนห้ากับหก ตัวนี้วิ่ง ห้าและหกบน จะมาไหมเย็นนี้รู้คำตอบครับห้ากับหก จะมาชนเก้ากับศูนย์ได้ไหมห้าศูนย์ ห้าเก้า ห้าศูนย์ หกเก้า หกศูนย์ รวมกันเป็นในชุดนี้ ก็จะมาในรูปนี้ตัวเด่นที่สุดนะครับ จะเด่นที่สอง สี่ หกหางนี้เท่านั้นพี่น้องครับ วิ่งไปที่ห้ากับหกส่วนเก้าวิ่งที่เจ็ดกับแปด รูดและวิ่งบนห้ากับหกล่างเจ็ดกับแปดโอเคพี่น้องครับนี่คือชุดเลข ลาวพัฒนาในวันนี้ครับเย็นวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ ในเย็นวันที่สิบนะครับพี่น้องครับสิบพฤศจิกาวันนี้ เลขลาวพัฒนา ลุ้นกันเย็นนี้ครับ โอเคครับสำหรับเลข สรุปเลขบนวิ่งที่ห้ากับหกอยู่ในชุดนี้นี่คือชุดสามตัวบนล่างเน้นที่เจ็ดกับแปดให้วิ่งเจ็ดและแปดอ่ะโอเคครับโดยเฉพาะแปดระวังในล่างงวดนี้จะมาให้เห็นไหมอ่ะโชคดีทุกคนครับสำหรับวันนี้พอแค่นี้สวัสดีครับ